หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Maestro หนึ่งในหนังที่สวยงามที่สุดของปีนี้เลย
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Give it to me now, baby.
Maestro กำกับและนำแสดงโดย Bradley Cooper นะครับ เรื่องราวของเลนนาร์ดเบิร์นสไตน์ conductor และนักประพันธ์เพลงชื่อดังชาวอเมริกัน โดยที่ตัวหนังเนี่ยเล่าถึงความสัมพันธ์ของเขากับภรรยารับบทโดยแครี มาลิกัน ยอมรับตรงๆนะครับว่าเกิดไม่ทันเลนนาร์ดเบิร์นสไตน์ก่อนดูเนี่ยผมก็แอบเช็คข้อมูลประวัติแกในอินเทอร์เน็ตไวๆเนาะว่าแกเป็นใครทำอาชีพอะไร แต่ด้วยความที่ผมไม่รู้เนี่ยแหละมันทำให้หนังเนี่ยมีความพิเศษ เพราะว่าเรื่องย่อเนี่ยบอกแค่ว่าตัวหนังโฟกัสที่ความสัมพันธ์ของแกกับภรรยาใช่ไหมฮะ แต่หนังเนี่ยทำผมเซอร์ไพรส์เหมือนกัน ขอไม่ spoil นะครับ บอกแค่ว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ธรรมดาธรรมดาแน่นอน ซึ่งหนังเนี่ยเล่าเรื่องในลักษณะที่ต่างชาติเขามักจะเรียกกันว่า show don't tell นะครับ คือไม่ต้องบอกไม่ต้องเฉลย แต่ให้ภาพให้เหตุการณ์มันเล่าเรื่องนะฮะ ให้คนดูเห็นเองแล้วก็ไปคิดต่อเองว่าแบบ อ๋อ มันน่าจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ในส่วนของนักแสดงเนี่ยผมว่าเต็งทั้งคู่เลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Golden Globe หรือว่าออสการ์ในช่วงต้นปีหน้า ทั้งนำชายนำหญิงเลย Bradley Cooper แสดงให้เห็นอีกครั้งนะครับว่านอกจากหน้าตาที่หล่อเหลาเนี่ยฝีมือการกำกับและการแสดงเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ เปิดมาแค่ฉากแรกเนี่ยผมก็ประทับใจแล้วนะครับว่าแบบเฮ้ยเราไม่เห็น Bradley Cooper แต่ว่าเราเห็นอีกตัวละครหนึ่งไหนจะลีลาการกวัดแกว่งไม้นะครับบนเวทีอีกถือว่ามืออาชีพเลย ซึ่งจากที่แกให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาเตรียมตัวกับการรับบทบาทเป็นเลนนาร์ดเบิร์นสไตน์ราวๆ หก ปีนะครับตั้งแต่ก่อน A Star Is Born ฉายซะอีก แล้วใน part ของการกำกับเนี่ยผมว่าพัฒนาจากเรื่องแรกเนี่ยมาอีกระดับหนึ่งอย่างชัดเจนเลย มุมกล้องสวยๆนะครับ dialogue คมๆ การเล่นกับภาพขาวดำรวมถึง aspect ratio ในช่วงต้นที่มีความสอดคล้องนะครับกับความสวยงามในยุคสมัยเก่าของฮอลลีวูดก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นภาพสีปกติ ซึ่งนอกเหนือจากการล้อเรื่องไทม์ไลน์ของหนังเนี่ยยังสะท้อนถึงตัวความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปของเลนนาร์ดเบิร์นสไตน์กับภรรยาด้วย จริงๆ ในตอนแรกสตีเวนสปิลเบิร์กกับมาร์ตินสกอร์เซซีเนี่ยมีชื่อเต็งที่จะมารับกำกับหนังเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่ A Star Is Born ของ Bradley Cooper เนี่ยเข้าตากรรมการจนคุณปู่แกบอกว่าเฮ้ยคุณกำกับเลย แต่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ยังนั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ ส่วนแครี มาลิแกนเนี่ยในบทบาทของเฟลิเชียนะฮะภรรยาของเลนนี่เนี่ยคือสุดยอดเลย โดยเฉพาะการแสดงอารมณ์ผ่านดวงตาสีหน้านะครับ แล้วเรื่องนี้เราได้เห็นตัวละครเติบโต ตั้งแต่วัยหนุ่มสาวยันแก่เลย เพราะฉะนั้น acting เนี่ยเราจะได้เห็น range อายุที่กว้างมากนะครับ แล้วในแต่ละวัยเนี่ยทำได้ดีมากๆทั้งคู่เลย โดยเฉพาะแครีสำหรับช่วงท้ายของหนัง ในบั้นปลายชีวิตของเฟลิเชียเนี่ยโอ้โห แสดงดีมากๆ ถือว่าขยับเข้าไปใกล้รางวัลเข้าไปอีกนะครับ ถ้าคุณมองหาหนังที่ถ่ายสวยๆ ดนตรีเพราะๆ การแสดงเทพๆ เรื่องนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน อยากเปรียบเทียบหนังเรื่องนี้เหมือนแจ๊สบาร์นะครับ ด้วยบรรยากาศด้วยดนตรีที่ถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าใจมันทั้งหมดเนี่ย มันสวยงามมันผ่อนคลาย ถามว่ามันจะสนุกเหมือนไปร้านชิลกับเพื่อนๆ ฟังดนตรีสด มีท่อนฮุกให้ตะโกนร้องก็คงไม่ใช่แบบนั้นเนาะสำหรับ Maestro ผมให้ เก้า เต็ม สิบ เฉียบเลยครับ ถูกจริตสุดๆ และที่สำคัญไม่ใช่หนังแฟรนไชส์หรือภาคต่อใดๆด้วย แล้วทำออกมาได้ละเมียดละไมมากๆ ส่วน Bradley Cooper เนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งในผู้กำกับนักแสดงอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆ ผมนี่แอบสมัครเป็นแฟนคลับเหมือนกันอยากดูหนังเรื่องถัดไปในฐานะผู้กำกับเลย แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ คิดว่าเหมาะสมกับรางวัลที่ได้เข้าชิงไหม ใครชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับ เช่นเคยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องหลบสปอยด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.